คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มปืน เค ทู ซี นะครับให้หัวแคนผลไม้รวมก็คือหัวแคนผมนั่นเองนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะสุ่มออกหรือไม่นะครับผมในกล่องนี้นะครับ เค ทู ซี ตัวเนี้ยการันตีอยู่ที่สามร้อยกล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะออกหรือไม่ครับผมอันไหนวะไออันนี้ปะกล่อง เค ทู ซี ไหม
ใช่ใช่
สี่แสน Cash จะออกหรือไม่ <laughs> การันตีเท่าไหร่นะพี่เจมส์ผมลืม
มันสามร้อยกล่อง
สามร้อยกล่องโอเคสามร้อยกล่อง
ประมาณหกแสน
ก็
cash อืมประมาณหกแสน cash
โอ้ในกล่องหัวกระสุนดีจังวะเอ้ยของดีเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ใช่
หัวกระสุน Hollow Point เอส ซี สองพันสิบ พินเดด เอส เอส สอง Arc Tiger โอเคมาเราไม่พูดเยอะพี่แป๊บนึงผมเช็คก่อนดิโอเค เรานี้ไม่ต้องมาลบปืนวะ
หมอแคนลบมาให้แล้ว
เออเจ้าของลงมาแล้วอันนี้โอเคนะแสงอะไรแสงสีเสียงพร้อม
ไป ไปลุย
แล้วต้องแตกสิบกล่องแรกทำไงอ่ะ เฮ้ยตกใจ
อ้าว โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตกใจนึกว่าออก เอออ่ะเดี๋ยวดูว่าหัวกระสุนไอ้ Hollow Point เสริมแกร่งอ่ะเฮ้ยหัวกระสุนดีนะกล่องเนี้ย
ใช่
อุ้ยโอ้โหทำไมอันนั้น
เฮ้ย
ออกบ่อยจังวะนี่อ่ะเนี่ยหัวกระสุนเนี้ยกล่องเนี้ยเหมือนจะไม่คุ้มนะแต่คุ้มอยู่นะแต่โอ้โหแต่ปืนอ่าพินเดดกับอาร์คเนี่ยมันเป็นตัวเขาเรียกไง กระสุนน้อยอ่ะเออสามสิบนัด เหมือนเป็นตัวแบบ เขาเรียกอะไรตัวดั้งเดิมอะไรเงี้ยเหมือนตัวถาวรนะพี่เนาะ
ใช่
โอ้แต่ว่าถ้าสุ่มได้ก็ดีนะมันเป็นแค่ เค ทู แซด เอ้ย เค ทู แซด เฉยเลยชื่ออะไรนะ เค ทู ซี
ใช่ เค ทู ซี
โอ้เรียบร้อยเออเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค
เฮ้ยเฮ้ย เอาเฉย
เรียบร้อยเนี่ยแหละเป็น เค ทู ซี เนี่ยแหละเรียบร้อ
เออ
ย เรียบร้อยเฮ้ยพี่เจมอะไรวะ
ไม่เกลือ ไม่เกลือเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ดี เอาดี โอ้โห
เรียบร้อยจบ
อืมอืมแคปไปหน่อยแคปไปหน่อย
โอ้โห ง่ายจัดเก็บเลยเก็บเลย
แคปไป
โอ้โหง่ายจัดเลยกำลังจะพูดเลยว่าเอ้ยไอตัวนี้มันเจ๋งนะเว้ยแบบกระสุนมันอะ เยอะกว่าตัวดั้งเดิมอีกมันเป็นตัวสีเงินเนี่ยตัวสีเงินเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนาะแบบไม่ถาวรอะเออแต่เนี่ยมันทำเป็นถาวร
เอก อ่า ใช่
เรียบร้อยครับ
กี่ชุดนะเมื่อกี้สามป่ะ
สามชุดน่าจะสามชุดเออ
เออ หรือว่าออกง่ายนะไม่เกลือนะ
เรียบร้อย แตกเลยแตกนิ่มเลย
เออแต่ง่าย เออแล้วแล้วคอนเทนต์อันเนี้ย
เขา
คอนเทนต์มันจะทำอะไรดีอ่ะ
คงต้องเล่นธรรมดาแล้วล่ะครับ <laughs> คง นั่งเล่นนั่งเล่นให้ก็ดูดูธรรมดา
โอ้โหมันง่ายเกินไปอ่ะไอแบบไอแล้วเพลงของหินเหล็กไฟอ่ะมันง่ายเกินไปใช่ไหมเนี่ย
ไปเออเรียบร้อยเฮ้ยเรียบร้อย ใครไม่งงผมงง
งงจริงๆปกติตาจะเกลือเนี่ย
อืมปกติผมจะเกลือ
เดี๋ยวเราดูเป็นไปได้เยี่ยงไร
อะไรนะพี่
เป็นไปได้เยี่ยงไรที่ตาไม่เกลือ
งงเลย แป๊บนึงขอไปเมาส์โอเค เรียบร้อยไม่เกลือไม่ว่าแต่ก็ยิงเขาไม่ได้เลย เอ้า
อืม
ยังไม่ได้ยิงเลย <laughs> ยังไม่ได้ยิงหมายถึงยิงรัวๆเลย ลองปืนครับลองปืน ก่อนอันนี้เรามาแล้วครับไปหาฉายาเล่นมานะครับ อืม
ผลสรุปก็คือได้เป็นคุมสี่
ใช่ลองลองคุมสี่คุมสี่โอเคแหละ นี่โอเคเลยเรียบร้อย
อืมโอเคไหมล่ะ
แตกเลยไงพี่เจมันแตกเลยพี่
แต่เลย แต่มันนิ่งขึ้นนะมันนิ่งขึ้น
อืมมันนิ่งขึ้น
แต่ลั่นช้าลงว่ะที่รู้สึกได้
<laughs> ถ้าอยากโอ้โหถ้าถ้าอยากได้ลั่นต้องต้องฉายาลั่นเลยอ่ะ
ใช่ ลั่นตึ๊ดๆเลยอ่ะ แต่ damage มันไม่ถึงเนาะรู้สึก
อืม damage มันไม่ถึง
damage มันเบา
โอ้โห
หรือว่าความรู้สึกพี่ไปชินกับ เอ เอส สามเลยวะ
ไม่แปลกพี่
คือ
เอสามมันแรงมากเลย
ใช่ หลายๆห้องที่แบบ เขาเล่นกันเขาจะโน เอส สามนะพวกห้องวางบอมอะไรเงี้ย
อืม นี่
นี่ไง
โดนเดียว <laughs> โดนเดียว
<laughs> แอบอะไรไปจ้าไปรุ่น
โอ้โห
โอ้ย
พี่เจมส์
เต็มหน้าเลย
เออดูนี่น่ะ
โอ้
เต็มหน้าเลยโป่งน้ำเปียกเลยหน้านี่เปียกเลย
ศึกษาเรามาแบบสันติใช่ไหม
ใช่เรามาแบบสติแต่นายต้องการที่จะกด
เออ ในเมื่อสันติ ในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออก
เออ งั้นเอาระเบิดไปอมซะ
<laughs>
เจอกัน
เดี๋ยวหนาไปกิน ไหนไปรุ่นโป่งน้ำไม่ไหนปะ
โอ้โห
ที่ เอสสอง
มันเหมือนจะยิงง่ายนะปืนแต่ เล่นไปเล่นมา เออเล่นไปเล่นมา ไม่ได้ง่ายซะงั้น
มันง่ายแค่ตอนสุ่มได้นั่นแหละ
<laughs> เออเอาเข้าใจแล้วทำไมถึงสุ่มง่ายอ่ะใช่หรือเปล่าวะเนี่ย
เหมือนปืนเอามาเป็น collector หรือเปล่าเอามาให้สะสมหรือเปล่า
โอ้โห
เอาใจสายสะสมไม่เน้นเล่นอะไรเงี้ย
แต่ยังดีนะเป็นตัวกระสุนแบบ เป็นตัวสี่สิบนัดสีเงินนะ
ใช่
ไม่หรอก โหพี่
โอ้
เอาจริงๆนะเจอพินอ่าพินแดด อ่า เอ พี พี ไน ลั่นหัวไปนี่แบบท้อเลยอ่ะ
จริง
มาดิ
อืม
ขอคืนบ้างดิมาดิขอคืนบ้าง
อืม
รอก่อนรอก่อนขอเวลาไม่นานเอ้ย
ขอขอเวลากี่กี่นาทีแปดนาทีเหรอ
อืม
เวลาแปดเออ
อืม
มีคนบอกเหรอมีคนบอกเหรอ
โอเค
<laughs> นั่นแน่โป่งน้ำเออเอาเอาน้อยหนาไปกินดิ
ได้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 ไปกิน
ตัวไหนอะเมื่อกี้ ตัวไหนเมื่อกี้ไหนวะ
ไหนวะ
เอ้ยใช่ป่ะ เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเดินเป็นเพื่อนกันเลยเฮ้ยเดินเป็นเพื่อนกันเลยเฮ้ย
ได้ไหมวะ โอ
นี่ไงเดินเป็นเพื่อ้น
โหแล้วสไนผมยิงมาพอดีเลยโอ้จบแล้ว
โอ้ แล้วเขาเดินเป็นเพื่อนกันเลยนะเขาก็ไม่ยิงตาตาก็ไม่ยิงเขา
เฮ้ยชอบชอบชอบเออเฮ้ยชอบผมดีว่ะผมชอบผมชอบ
โอ้ เขาก็ยังยังคิดว่าแบบตาเดินเป็นเพื่อนกูหรือเปล่าวะประมาณนั้นอ่ะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหสไน
หลอกหลอกนะ นี่ไงนี่ไง
พี่ก็พี่ก็ดักผมแม่นโพด
อืม โอ้ยเอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะ
เอาไปดิก็เอาไปดิเอาไปดิ
เฮ้ยนี่ไงเลย นี่ไง
เอาไปดิโป่งน้ำหมอเอาไปดิ
เอาได้หนาไปกิน
โอ้โหอะไรวะ
รอก่อน
จบแล้วต้องต้องเปลี่ยนคำพูดแล้ว ปืนปืนเล่นยากครับ <laughs> มันก็ไม่ยากเกินไปหรอก
ไม่ยาก มันก็เล่นได้แหละแต่แค่มัน เรียกยังไงมัน มันไม่ฮิตอ่ะเอาง่ายๆไม่ฮิตอ่ะ
อ่า แต่เอามาจับแล้วบ๊วยเลยอะ
ใช่ ระยะกลางอ่ะถือว่า damage เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ตอนตายิงระยะกลาง
เรียบร้อย
โอเคเลยระยะกลาง ใกล้ๆ
ไปไหนดี
นี่ไงมีคนล็อก
โผล่โผล่ไปก็แตก
ล็อกทั้งปืนไกลทั้งสไนด์น่ะ
เออทั้งปืนไกลทั้งสไนเลย
โอ้ยไม่แพ้
โผล่ไปโดนเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ แล้วใครจะโผล่ไปล่ะครับอืมไม่โผล่ไปหรอก
เขาล็อกอย่างนี้
เฮ้ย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 
ได้ ไฟนั่นแน่
นี่อ่ะ
นี่แน่
เดี๋ยวดิโอ้โห
<laughs> เรายังไม่รู้มุมมันเดินอะไรยังไงด้วยแหละ
เออ
มาใหม่ นี่ไงนี่ไง
อืม เฮ้ยไม่ได้
นั่นแน่เฮ้ย
โดน
ไกล
โดน
อืม นี่
โดน
นี่
นี่โดนดิ
ไอ้
โดน
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยดัน
ยังได้เอ้ยยังได้
เอาว่ะโดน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 
เอาดิเอาดิ
แต่มันก็แรงนะพูดถึงก็
ระยะกลางระยะใกล้อะแรงเลยแหละ
ใช่
ชาร์จระยะชาร์จตัว
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ โอ้โหสไน
โอ้โห
อันนี้ไม่โดนด้วย
รักบ้าน
เออรักบ้าน
ห้าตัว
โดน
<laughs> แอบตรงนี้อย่างนั้นเลย
โดน โดนอยู่ในบ้านก็โดนโดนโดน
เอ้ยเอ้ ยเรียบร้อย
โดนโดน โดน
นั่นแหละพี่ก็ว่ามันดีอยู่นะ ความคิดพี่มันก็ดี
ดีอะดีอยู่มาเดี๋ยวอีกแมตช์หนึ่งแล้วกัน
ระยะกลาง
เดี๋ยว
ระยะกลางอ่ะพี่ว่าดี
คลิป ใช่มันได้เลยผมว่ามองมันแม่งมันเล่นได้ระยะกลางว่ะไกลๆแม่งเล่นลำบาก
ใช่ใช่ ไกลๆไอ้กระสุนสังเกตไหมมันแบบมันมันควงสว่านอ่ะ
อืมโกสว่าง มาเลย
เฮ้ย
เนี่ยระยะเนี้ยได้นะ
ใช่ไม่ไกลไม่ไกล อุ้ย
โอ้ยเน็ตวาร์ปอีก
เมื่อกี้เขาใช้พลังของดรสเตนหรือเปล่าวะ
ไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจ
อยู่ดีวับข้ามมิติไปโอ้โห
เอาเว้ยผลเขาค่อยเข้ามาแล้ว โอ้โห assist รัวๆเลยเฮ้ยเราไม่ได้เก็บ assist นะ
เออมันได้อยู่ก็ดีแหละแต่เน้นสะสมดีกว่า
โอ้โห เออดีแหละแต่เน้นสะสมดีกว่า
ใช่ไหม ใช่
ปืนดีแหละครับแต่ว่านั่นแหละ ถ้าจะเล่นจริงๆจังก็ ก็เก็บไว้ดีกว่า
ปืนอื่นดีกว่า
<laughs> ปืนอื่นดีกว่า
ไว้ดีกว่านั่นแหละ
เออ แต่มันดีตรงที่กระสุนมันสี่สิบนัดอืม
ใช่ใช่
ยืนบ้านเลยจริงเล่นปืนเนี้ย โอ้นี่ผม
เห็นไหมพอระยะไกลหน่อยมันกระสุนมันควงสว่างเลยอะ
เออ มันติดตรงเนี้ยแหละ <laughs> กระสุนมีความสว่าง
ถ้ามันปรับเป็นเหมือน
มันแบบ
เอส เอส สาม น่าจะดีมากเลยอะ
โอ้โหดีดีเลยอะโกงเลยอะ
ใช่ กระสุนแบบตรงเอาง่ายๆแบบกระสุนแบบพักอะใช่ไหมกระสุนตรงเป็นเส้น
ใช่ใช่กระสุนแบบอาร์กอะ
นี่ไม่รู้จะหมุนทำไม
ได้ระยะกลางเลยปืนเนี้ย สับปืนหนอสับปืนหนอ นั่นแน่
มีคนเล่นด้วยว่ะ
<laughs> เขารอต่อยผมปะน่ะ เออเขารอต่อยผมอันน่ะอันน่ะ
<laughs> ก็ลองเออ ผมเป็นหนึ่งในหนังตกที่เขาเองเขาตก
นี่เขาลงบางล่างเขาลงบางล่างรอต่อยผมเลย รอรอโอ้โหปืนเรามันแบบก็เรียกกระสุนมันไม่ตรงมากอ่ะไม่งั้นนี่ผมวัดไปแล้ว
ใช่ กระสุนแบบนี้พี่นึกถึงคิดเลยว่ะเอาจริงๆนะ คิดมันแบบเออควงสว่างแบบนี้เลย
เออนี่ถึงคิด โหพี่ แต่คิดมันอย่างว่ามันเป็นปืนกลเบาไง
ใช่ ตัดภาพมาที่แบบนะจู่โจมมันควรจะแบบกระสุนตรงใช่ไหม
ใช่ มาผิดยุคไปหน่อยปืนนี้
ใช่มาผิด ถ้าเป็นยุคก่อนนี้ได้สามหรือว่าอะไรเงี้ยมันน่าจะโอเค
ใช่ยุคก่อนนะนี่ยุคอะไรวะ ถ้าให้ดีนะมาในยุคอาร์คเนี่ยไม่แย่เลย
เออใช่ใช่ มันเป็นปืนระยะกลางไงเล่นไกลเอ้ยเล่นเล่นใกล้เล่นใกล้แล้วก็เล่นกลางก็ได้อะ
อืมนี่
เพราะว่า กระสุนควงควงได้เป็นปืนระยะกลางระยะใกล้
นี่ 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 เฮ้ยเล่นไปเล่นมาเริ่มลั่นแล้วเฮ้ย
เผื่อติดใจให้ไปสุ่มไอดีหลักตาก็ได้
โอ้ไม่ได้ไปไม่ได้เลยอะไรแล้วพี่
เผื่อติดใจไปสุ่มไอดีหลักตาก็ได้เผื่อไม่ออกเอ้ยเผื่อไม่เกลือเออเผื่อไม่เกลือ
อย่าเลย ตัวตัวไม่เป็นไรตัวเบทเทิลพาร์ทตัวเบทเทิลพาร์ทมีแล้วแมว
อ๋อโอเค
แต่ <laughs> ตัวเบทเทิลพาร์ทกระสุนไม่ได้ไอ้นี่เลย <laughs> โอ้แต่เล่นจริงๆจังผมไม่เล่นหรอกปืนเนี่ย
ใช่ใช่กระสุนมันสามสิบไง
ยังไงก็ต้องหยิบปืน
จริง
meta ที่ทุกวันที่แบบเขาเรียกที่เขาเล่นกันอยู่ทุกวันมาเล่นอยู่ดี เอ ส สาม ที เจ็ด อะไรเงี้ย
ใช่ หลัก
ผมว่าหยิบ เออหยิบพวกพวกนี้มาเล่นเนี่ยน่าจะดีกว่าเยอะเลย
ใช่
แต่ปืนนี้ไม่ได้แย่หรอกเอามาเล่นขำๆมาโอเค กระสุนสี่สิบนัด
คือว่าแบบอารมณ์ประมาณว่าเออถ้าเป็นคนอื่นสุ่มแล้วเอาไว้เล่นขำๆแบบงบน้อยอะไรเงี้ยถ้าสุ่มแล้วมันไม่ไม่ไม่เกลือนะแบบสองสามคูแตกอะเออน่าเอาไว้เล่น
อืมไม่ ใช่ ใช่ใช่ใช่น่ามาเล่น
แต่ถ้าแบบเราตั้งงบไว้สักพันหนึ่งถ้าไม่ออกก็ควรพักอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
เออเอ้า นึกโอ้โหนึกว่าเจ็บแล้ว ไม่น่ารีบปั๊มเลย
ตั้งงบไว้พันหนึ่งหรือพันสองอะไรเงี้ยเออแบบออกก็ออกไม่ออกก็พักประมาณ
<laughs>
แต่ถ้าแบบเน้นตามสุดก็การันตีก็เท่าไหร่นะหกแสน cash ใช่ไหมการันตีเลย
เออ ใช่
โหดเอาเรื่องอะนะ <laughs> กับปืนที่แบบมันไม่ใช่ meta ปัจจุบันอะโหดเอาเรื่องกัน
อืม
จะเหลาเราไป
ไม่ได้ตั้งใจเหลาเราคงวิ่งมาพอดีอะ วิ่งถือมีดอะไรเงี้ย
จังหวะ ดีนะถ้าเขา
นี่เรามาหาแล้วเรามาหาแล้ว <laughs> อุ้ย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 ลั่นจัดลั่นจัดโอ้พี่เจมส์เขาแค้นเมื่อกี้
เอ้ ย
เขาแค้นเขาแค้นเขาแค้นต้องทำไง
เอ้ย พิมพ์พิมพ์พิมพ์บอกดิแคนทำไมไม่กินน้ำ <laughs>
<laughs> จะดีเหรอ
ตัวท้ายตัวท้ายแล้วเนี่ยตัวท้ายแล้วขอหน่อยแล้วกัน
โอ้โหเพื่อนเราเก็บไปอีก
โอ้โห
เขาแค้นเขาแค้นโอ้โหเออปืนนี้ยังดีกว่าอีกผมพูดจริงเมื่อกี้ อย่างนิ่งเลย เออยังนิ่งเลย
มัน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 ดีดขึ้นเป็นเส้นตรงใช่ไหมไอ้เมื่อกี้
ใช่ใช่มันเป็นเส้นตรง คือคลิกย้ำๆมากระสุนมันเส้นตรงผมเคยเล่นอยู่ไอ้นี่มันถ้าไกลๆอะกระสุนอย่างที่พี่บอกแม่งควงสว่านเลยคือกระสุนแม่งแบบ อยากก็คิดไปเลยอะ
ใช่ใช่มันควรเป็นระยะกลางปืนนี้
อย่างที่พี่บอกนั่นแหละได้ระยะกลางก็ไกลๆก็คือเสียเปรียบปืนพวกไรเฟิลจู่โจมหลายๆปืนเลย จริง
อย่าง เอส ซี อย่าง เอส เอสสาม
ใช่
คือได้เปรียบปืนนี้แน่นอน
ใช่ใช่ได้เปรียบปืนนี้แน่นอน อ่ะแค่นี้ละกัน <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยวะ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยวะ สั้นจัดเลยคลิปที่สั้นแล้วเนี่ยขนาดเล่นสองตามยังรู้สึกว่าสั้นเลยเอออ่ะแค่นี้ก็แล้วกันนะเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากๆนะครับเนี่ยเจอกันจ้า
ไม่มีจริง
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm